ครับแล้วก็มาต่อกับตอนที่แล้วเลยนะครับกับ MSN 001001ต่อ100 mg hyaku shiki ตัวนี้นี่ เรามาดูเลยมา ว่าหลังจากที่ผมติด decal แล้วเนี่ยมัน มีความเปลี่ยนแปลงไงบ้าง สำหรับคนที่คิดว่าลังเลอยู่ว่าจะติดหรือไม่ติดดีนะผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อน อยากให้ดูจุดของเนี่ยครับตัวของ decal ขูดหรือ dry transfer decal นี่มีหลายจุดเลย เห็นจะชัดดูตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ ตัว อักษรญี่ปุ่นเนาะ hyaku shiki นี่ก็เป็นขูด MSN 100 001 0 นี่ก็ขูด ตรงนี้ก็ขูด นี่ก็ขูดผมว่ามันให้ความชัดเจนของลวดลายค่อนข้างจะสูงมากครับแล้วก็สวยเลย นี่ครับตรงนี้ครับใช่หมดเลย นี่ครับเป็นตัวขูดหมดเลย คือสำหรับคนที่กังวลว่า decal ขูดมันใช้ยากหรือว่ามัน อาจจะขูดขาดบ้างติดบ้างเนี่ย ผมมี วิธีใช้ผมสาธิตไว้อยู่ แต่ของผมน่ะใช้ตัวของเป็นปากกาลูกลื่นเนาะแท่งเดียวในการฝน ซึ่งมันได้ผลพอสมควรเลย ผมได้ขึ้นไว้บนการ์ดขวามือบนจอเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ใครสนใจลองกดลองดูได้เลยนะครับ นี่ foil sticker เนี่ย ตัวนะครับ เบอร์ 12 นี่ผมไม่ได้ใช้เนาะ ก็คือมันเป็นเหมือนกรอบแว่นดำธรรมดาอันหนึ่ง แล้วก็อันที่2คือเป็นกรอบตาสีแดง ผมเลือกอันที่3ครับ นี่ครับเป็นมันออกเป็นเมติกหน่อยๆเนาะมันดูเท่ดี <laughs> ส่วนตัวสติ๊กเกอร์สายส่วนอื่นเนี่ย ผมก็ใช้หมดเลยครับ ตรงไหนที่ไม่มีในคู่มือผมก็ติดหมดเลย สุดท้ายแล้วมันก็ออกมาดูว่าไม่ได้เละมากเท่าไหร่ มันก็ออกมาก็สวยดีครับ เพราะตัวมันเป็นสีแดง แดงทองเนี่ย มันก็ให้ความรู้สึกว่า มันตัดกันดีสวยงามดี อย่างมือแขนเนี่ยครับเนี่ยครับ เนาะ จุดขยับนี้ผมได้แสดงไว้บ้างแล้วในส่วนของ Soft Motion ในคลิปที่แล้ว แล้วก็ตัวโพสต์ในต้นคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพูดเฉพาะจุดขยับที่เป็นส่วนหลักๆเลยแล้วกัน แล้วก็มาพูดพร้อมกันกับตัวข้อดีข้อเสียเนาะ อันแรกเลยข้อควรระวังนะครับ เรื่องของการทำความสะอาดนี่ ทำความสะอาดในการเราตัดเส้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องมีการลบเส้น การทำความสะอาดเนี่ยหลายคนถามมากเลยว่า ตัว เส้นที่ตัดเนี่ยครับเวลามันเลอะ เป็นคราบจากการตัดแล้วเนี่ยเราสามารถ ใช้น้ำยาลบออกไหม มันเลอะแล้วมันสามารถที่จะลบได้ไหม ของผมเนี่ยผมใช้ตัวของน้ำมันลนสันในการลบ จะบอกว่าสีทองเนี่ยไม่ลอกติดออกมาเลยเนาะ แต่ว่าจะถามว่าตัวสีทองเนี่ยมันมีโอกาสลอกไหม ก็ตอบว่ามีโอกาสลอกครับ การลอกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการลอกที่เกิดจากแรงเสียดสีมากกว่า อย่างเช่นถ้าเราใช้ตัวของ น้ำยาลบ X20 หรือเป็นลอนสันอย่างผมเนี่ย แล้วเราถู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 ไปเรื่อยๆอ่ะ คือสีทองที่มันออกเนี่ยมันจะออกเพราะแรงกดและแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น อย่างเนี้ยครับของผมก็มีรอย สีทองลอกเหมือนกัน มันเกิดจากการเสียดสี ระหว่างผิวของวัตถุมากกว่า มันไม่ใช่ผลของการที่เราใช้น้ำยาลบนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยครับผมจะ สีจากสีทองอาจจะเป็นเงินเงินบางๆ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าพอผมเห็นสีมันออกละ ผมถอยทับเลยไม่เอาละ <laughs> คือแนะนำเลยถ้าลบนะ ให้ใช้น้ำยาลูบเบาๆเนาะ เรากับเรา ลูบภรรยา ของเราจะไม่เสียหาย <laughs> แล้วก็อันที่2ก็คือรอยขีดข่วนนะครับ นี่ให้ดูเลย น่าจะเห็นชัดเนาะ ให้ส่องแสงหน่อย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ใต้ตัวสัญลักษณ์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครับ เป็นรอยขีดข่วนเลย มันค่อนข้างจะง่ายบ้าง ง่ายมากเลยครับ ผมทำ soft motion เนี่ยมันหล่น2ครั้งละ ก็เลยมีได้รอยขีดข่วนพวกนี้มา สำหรับบางท่านเนี่ยที่ต่อไม่ได้ต่อเสร็จภายในวันเดียวครับต่อแบบว่า ต่อแล้วพักไว้แล้วกลับมาต่ออีกทีเนี่ยผมแนะนำนะครับชิ้นส่วนพวกนี้เก็บไว้ให้ดีเลย คืออาจจะวางคว่ำไว้บนผ้านุ่มๆก็ได้อย่าเอามาวางซ้อนกันเพราะถ้าวางซ้อนกันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดรอยขีดข่วนอย่างนี้เนี่ยมีสูงมากเลยแล้วมันก็แก้ไขยากด้วยนะครับอันต่อไปก็คือเรื่องของ undergate มันจะมี undergate ก็จริงแต่ว่า <laughs> undergate บางจุดเนี่ยเป็นแอบแบบ ผิวๆแอบขอบๆมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยอย่างตรงเนี้ยครับ จุดเนี้ย นะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าถ้าเรามองดีตรงนี้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เห็นไหมเนาะ จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันเป็นเหมือนรอยแหว่งเกิดขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ย undergate เนี่ยมันน่าจะอยู่ข้างในเนาะถูกไหม แต่ว่าตัวเนี้ยมันออกมา อยู่ที่ขอบข้างในเลย แต่โอเคอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ขอบตรงนี้ใช่ไหมครับมันเลยเป็น undergate มันมา under อยู่ตรงนี้ดังนั้นเวลาเราวางครีมหรือเก็บ รอยเกจโดยใช้ตัว Art Knife เนี่ย มุมที่เราวางเนี่ย ก็ขอให้เอียงเข้าไปทางข้างในหน่อยเนาะเพราะว่าถ้าเราวางเรียบกับตัว ผิวของกันพลามุมนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่แบบไปสะกิดรอยข้างๆเพเยอออกมาได้นะครับ แล้วก็มันก็ไม่สามารถเก็บอะไรได้แต่ว่า มันก็ยังโอเคตรงที่ว่า มองข้างๆเนี่ยมองไม่เห็นเนาะ จะเป็นลักษณะนี้จะเห็นนิดเดียว แต่จะเป็นหลายจุดเลยไม่ใช่มีจุดนี้จุดเดียวมีหลายจุดเลยครับ จุดขยับนี่ที่เด่นๆเลยที่ผมชอบนะของตัวนี้ก็คือตัวหัวไหล่กับตัว ต้นขาเนี่ยครับนี่ ก็คือมันขยับได้เยอะมากครับ ผมชอบมากเลย การโพสท่าที่แบบยกแขนยกขาหรือ ต้องขยับมือเยอะเนี่ยได้ MG เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับขยับหัวไหล่ให้ angle มุมมันกว้างขึ้นแต่ตัวนี้มันสามารถออกมาได้อีก นี่ ผมว่ามุมมัน สามารถทำท่าได้เยอะเลยเนาะ อาจจะ action ได้ หลายท่าเลย แล้วก็ตัวขาต้นขาเนี่ยครับ เห็นไหมเนาะ นี่ จะเห็นว่านอกจากมันขึ้นลงนี้ละ มันยังดึงลังมาได้อีก step นึงครับ นี่เห็นไหมฮะตัวนี้เปิดขึ้นดังนั้นอ่ะขา ในการกางองศาจะกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ติดตัวข้างๆเลยเห็นไหมฮะ พุช ช็อตนี่นะฮะ คือกว้างมากเลย แล้วก็ไม่ฝืนตัวของข้อต่อตรงนี้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คือเนี่ยครับ ไอตัวเกราะหน้าแข้งเนี่ยที่ต้องระวังก็คือ มันมีโอกาสที่จะทิ่มเอาส่วนของหลังเท้าด้านบนได้เนี่ยครับ ถ้าเราโพสแบบ เขาเรียกอะไรกระดกปลายเท้าขึ้นเนี่ยครับมันโดนแน่ระวังให้ดีกันแล้วก็มันแหลมแบบแหลมนะสะกิดนิดเดียวเนี่ยสีทองเราไปแน่นอนเนาะ ข้อควรระวัง ของตัวนี้สำหรับผมเนาะ ที่ผมรำคาญพอสมควรก็คือเนี่ยครับ ตัว เสาสัญญาณเนี่ยครับตรงนี้ มันค่อนข้างที่จะเลื่อนออกจากตำแหน่งง่ายมากครับ เนี่ยครับ เวลาเราโพสเนี่ยก็ต้องมาเช็คดูละเอ๊ะมันอยู่ในตำแหน่งของมันหรือเปล่าเนาะ มันก็ใส่ได้ไม่ยากครับแต่ว่าเวลาเราจับเนี่ย พื้นที่จับในการใส่มันจะน้อยนะตรงนี้มันบางมากระวังเลยมันหักแน่นอน ก็ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วครับแต่ว่า ไม่ต้องกังวลครับมี2อัน <laughs> แถมมาอีกอันหนึ่งเผื่อพลาดเนาะจุดที่2ก็คือตรง ปกคอกับตัวคางเนี่ยครับ มันไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่ คือตรงเนี้ยมันสามารถที่มีมุมในการก้มเงยค่อนข้างจะเยอะมากเลยตัวเฮียกุชิกิตัวนี้ครับเห็นไหมฮะเยอะมากเลย แต่ว่าเวลาเราก้มเนี่ย ตะแคงมันติดปกคอเลยครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมโพสท่าเนี่ยผมชอบแบบให้มันเกยบนหัวไหล่อะมันทำไม่ได้ครับ มันต้องเงยหน้าขึ้นมานิดนึง นะครับแล้วก็อ้อมไปข้างหลังเนี่ยแป๊กมันจะแป๊กเนี่ยเอ้ย เราก็เสียวเนาะ <laughs> เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม เสาอากาศขยับอีกแล้ว เนี่ยครับก็เป็นประมาณนี้ซึ่งยังไงก็ก้มไม่ได้อยู่ดีเพราะมันติดปกคอเนาะ มันไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่ตรงนี้ผมว่า แต่ว่าแค่นี้ส่วนใหญ่ก็แค่นี้ครับจุดต่อไปเอวมันจะขยับ ได้ในลักษณะของการหมุนเท่านั้นนะครับเพราะมันเป็นเดือยธรรมดาเลยเดือย ดังนั้นเนี่ยการก้มเนี่ยทำไม่ได้ตะแคงเนี่ยน้อยมากเลยครับ คืออาศัยตัวของสะโพกซะมากกว่าในการตะแคง การพับตัวเนี่ยจะพับโดยเฉพาะท่อนบนท่อนนี้ เนี่ยสังเกตตรงซี่สีเหลืองเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ มันจะพับขึ้นลงได้เฉพาะท่อนบนอย่างเดียวส่วนพับส่วนท้องเนี่ยทำไม่ได้ดังนั้นน่ะการโพสท่าที่ ต้องอาศัยการเอียงตัวบิดตัวซ้ายขวาเนี่ยมันจะทำได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักครับบาซูก้า นี่ เป็นความลำบากของผมเลยบาซูก้าในการโพสเนี่ยสังเกตว่าผมจะโพสท่าบาซูก้าน้อยมากเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะถือลำบากเนาะถือก็ถือได้มือเดียวระยะความยาวแล้วก็ตัวของด้าม ตัวกระสุนเนี่ยที่บรรจุลูกกระสุนเนี่ยมันไม่ค่อยสัมพันธ์กับตัวระยะแขนและไหล่เท่าไหร่ ดังนั้นผมจะไม่ค่อยได้โพสเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวบาซูก้าตัวนี้ จุดขยับโดยทั่วไปทุกจุดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแน่นถึงแน่นมากเลยแหละมีจุดเดียวที่อ่อนก็คือน่าจะเป็นหลายๆตัวแหละก็คือตัวข้อเท้าเลยครับ เนี่ย แต่ถามว่าอ่อนระดับไหนมันอ่อนระดับที่ว่าอ่อนกว่าจุดอื่นในร่างกายแต่ว่า น่าจะแข็งกว่าหลายๆตัวที่ผ่านมาครับ เนี่ยครับมันก็ยังมีความหนืดอยู่ตัวของการยืนเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับสามารถยืนได้โดยไม่ต้องใช้ ตัวของ stand หรือตัว display base นะครับ ก็ยืนได้อยู่ครับ เนี่ยครับ โดยรวมๆเนี่ยตัวนี้ผมว่ามันดีเลยนะผมชอบเลย <laughs> ชอบไปแล้วชอบตัวเลยคือแพ็คหลังเนี่ยมันก็ ลงตัวดีนะผมว่ามันขยับได้ด้วย เวลาเราโพสท่าใช่ไหมแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันเกะกะเนี่ยแล้วขยับได้ครับ นี่ อาออกเรียกอะไรอาออกเนาะ หุบเข้าเนี่ยครับ อาออกหุบเข้า หรือจะขยับตัวของ นี่แพ็คได้ด้วย มันก็จัดท่าได้สวยงามเนาะ คือแน่นด้วยแหละไม่มีปัญหาเลย คือตัวเนี้ย ตัวหุ่นน่ะไม่มีปัญหา ปัญหามันอยู่ที่ราคา <laughs> นั่นแหละครับก็แล้วแต่ วิจารณญาณแต่ละคนเนาะประกอบการตัดสินใจในการซื้อและการเลือกหาตัวกันพลาของเรามาเล่นนะครับครับและนั่นคือการรีวิวทั้งหมดของตัว MG 1:100 MSN 00100 เฮียกุชิกิตัวนี้ บางครั้งเนี่ยผมอาจจะออกเสียงหรือพูดว่าชากุชิกิบ้างต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีมันติดมาเนาะผมเคยถามเพื่อนที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับเขาบอกว่ามันออกเสียงตัวฮิกับตัวยะเป็นเสียงกลาง ดังนั้นบางครั้งก็จะมี บางคนก็ออกเสียงว่าเฮียกุชิกิบ้างสำหรับผมนี่ผมติดมาเนาะบางทีคำว่ายะตอนที่ผมดูในแอนิเมชันครับมันออกเสียงเป็นชะชะผมก็เลยพูดเป็นชากุชิกิเนาะในบางครั้งต้องขออภัยตรงนี้ด้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้นั่นคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าผมจะมีตัว SG ตัวไหนมานำเสนอบ้างนี่ SG ผม ไม่ค่อยได้ประกอบต่อหรือเอามาทำคลิปนานพอสมควรละ เรามาดูกันบ้างแต่จะเป็นตัวไหนก็คอยติดตามชมดูนะครับ ในกันพลาบ้านๆของเราวันนี้ผมหมดเวลาแล้วโตโร่ Komutsu กับ komutsu gundam Channel วันนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ